บังเอิญทะลุมิติมาเป็นองค์หญิง ถูกสามีหักหลังแต่กลับมาในวันแต่งงาน พร้อมแผนล้างแค้นสุดเยือกเย็น สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านหน้าต่างวังหลวง เสียงระฆังแต่งงานดังก้องทั่วพระราชวัง กลิ่นหอมของดอกมะลิแตะจมูกบ่าว ฮ่าฮ่า แสงแดดอ่อนกระทบผ้าคลุมหน้าองค์หญิงอย่างแผ่วเบา เธอยืนอยู่ตรงหน้ากระจกบานสูง ชุดเจ้าสาวสีงาช้างแนบลำตัวอย่างสง่างาม แต่ในตาของเธอไม่มีความสุขแม้แต่น้อย หัวใจเธอเต้นแรงเหงื่อซึมที่ฝ่ามือแม้ในอากาศเย็น เสียงฝีเท้ารีบร้อนดังใกล้เข้ามา มหาดเล็กเปิดประตูด้วยมือสั่น องค์หญิงท่านพร้อมแล้วหรือไม่ เธอหันกลับมาใบหน้าเรียบนิ่ง แต่ในใจกลับลุกเป็นไฟ วันนี้ไม่ใช่วันแห่งความรัก มันคือวันที่เธอกลับมา เพื่อเปิดโปงความทรยศของชายที่เธอเคยรักหมดหัวใจ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว เธอหลุดเข้ามาในโลกนี้อย่างไร้การเตือน จากหญิงสาวธรรมดาในกรุงเทพ กลายเป็นองค์หญิงของแคว้นจินหลงในคืนเดียว เขาองค์ชายหลี่เฉิน รูปงามปากหวานและเยือกเย็นราวน้ำแข็ง เขาทำให้เธอหลงรัก เชื่อมั่นว่ารักนี้คือพรหมลิขิต แต่ในคืนหนึ่งเธอได้ยินทุกอย่าง เขาคุยกับหญิงอีกคนในสวนหลวง เมื่อแต่งงานเสร็จแล้วเราจะวางยานาง แล้วให้เธอตายช้าๆในฐานะองค์หญิงผู้อ่อนแอ ขาทั้งสองข้างของเธออ่อนแรง มือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไร้เสียงสะอื้น เธอหนีออกจากวังคืนนั้น พร้อมกับคำสาบานว่า หากเธอยังมีชีวิต เขาจะไม่มีวันได้ครองแผ่นดินและหัวใจของใครอีก เธอหายตัวไปจากวังราวกับอากาศ หลายคนเชื่อว่าเธอตายแล้ว แต่แท้จริงแล้วเธอซ่อนตัวอยู่กับแม่มดเฒ่าในป่าหิมะ ฝึกฝนพลังเวทที่ไม่มีองค์หญิงคนไหนเคยครอบครอง และในวันนี้เธอกลับมา ในชุดเจ้าสาว ด้วยใบหน้ายิ้มอ่อนโยน และแผนล้างแค้นที่เยือกเย็นยิ่งกว่าหินเหนือเขาไทซาน ภายในห้องพิธีเสียงพิณบรรเลงเบา ฮ่าฮ่า องค์ชายหลี่เฉินยิ้มพรายขณะเดินเข้ามา เขามองไม่เห็นแววตาใต้ผ้าคลุมหน้า และไม่รู้ว่าผู้หญิงตรงหน้า คือคนที่เขาคิดว่าไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เสียงหัวใจของเธอเต้นช้าแต่หนักแน่น ทุกย่างก้าวที่เดินเคียงข้างเขา คือบทเริ่มต้นของเกมที่เธอวางไว้ทั้งหมด องค์หญิงงามนัก เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ เธอเพียงยิ้ม แต่ในใจกลับนึกถึงคืนที่เขากอดผู้หญิงอีกคนใต้แสงจันทร์ เสียงสวดมนต์จากนักบวชเริ่มขึ้น กลิ่นกำยานลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ทุกคนในพิธีต่างซาบซึ้งกับงานแต่งอันแสนงดงาม มีเพียงเธอที่รู้ว่านี่คือฉากบังหน้า เมื่อพิธีเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย พระราชาทรงลุกขึ้น เตรียมประกาศคำอวยพรแก่ทั้งสอง เธอจึงก้าวขึ้นหนึ่งก้าวพร้อมถอดผ้าคลุมหน้าออก ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ แววตาขององค์ชายหลี่เฉินเปลี่ยนทันที จากความมั่นใจกลายเป็นความตกตะลึง เจ้ายังไม่ตาย เสียงเขาแผ่วเบา แต่ในห้องเงียบจนได้ยินชัดทุกถ้อยคำ เธอจ้องเขาอย่างไม่สะทกสะท้าน ข้าตายในคืนที่เจ้าหักหลังข้า แต่วันนี้ข้ากลับมาในฐานะคนใหม่ เขาก้าวถอยหลังมือสั่นเล็กน้อย เธอก้าวเข้าหามองลึกเข้าไปในดวงตาเขา ดวงตาที่เคยหลอกลวงเธอด้วยคำว่ารัก วันนี้ข้าจะให้เจ้ารู้ว่า การทรยศผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยอมตายเพื่อเจ้า มันจะจบลงเช่นไร เสียงลมหายใจของผู้คนในห้องเงียบงัน บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกทันที แม้แสงเทียนยังสั่นไหวเหมือนกลัวสิ่งที่กำลังจะเกิด เธอชูมือขึ้น แหวนที่สวมอยู่ปล่อยประกายแสงสีฟ้า เวทมนต์เริ่มกระจายรอบตัวเธอ ทุกคนถอยหนีด้วยความตกใจ หลี่เฉินก้าวถอยหลังอีกครั้ง ใบหน้าเขาซีดเผือด เขาเริ่มเข้าใจว่าเขากำลังเผชิญกับสิ่งใด เธอพูดช้าๆแต่เสียงชัดเจน วันนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อแต่งงาน ข้ามาเพื่อลงโทษเจ้าด้วยมือของข้าเอง เปลวแสงสีฟ้าจากแหวนแผ่ขยาย พื้นห้องเริ่มสั่นไหวเบา ฮ่าฮ่าลายเวทโบราณปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าทั้งสองเหล่าขุนนางและแขกในพิธีเริ่มหวาดกลัว บางคนลุกขึ้นวิ่งหนี บางคนตะโกนเรียกทหาร แต่มันสายไปแล้ว เสียงเวทกระซิบดังจากริมฝีปากของเธอ ราวกับสายลมจากขุมนรก พลังเย็นเยียบแทรกซึมไปทั่วร่างขององค์ชายหลี่เฉิน เขาทรุดลงกับพื้น มือกุมอกแน่น ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกกดทับด้วยภูเขาหนักพันตัน เจ้าจำได้หรือไม่คำสัญญาในคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่าเจ้าบอกว่าจะไม่มีวันทรยศข้า เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกจากปากเธอ ไม่ใช่เสียงของคนที่เคยเจ็บปวด แต่เป็นเสียงของคนที่ปล่อยวางและควบคุมทุกอย่างได้แล้ว วันนี้ข้าไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าจะทำให้เจ้าต้องมีชีวิตเพื่อเฝ้าดูทุกอย่างที่เจ้าสร้างพังลงทีละอย่าง เวทมนต์พุ่งออกจากแหวน กลายเป็นเส้นแสงพันธนาการรอบร่างของเขา ตราประทับปรากฏบนหน้าผากเขา เป็นเครื่องหมายของคนที่ถูกสาปเธอหันหลังกลับ เดินผ่านผู้คนที่เงียบราวกับรูปปั้น ไม่มีใครกล้าขวางทางเธอแม้แต่ก้าวเดียว ผ้าม่านของพิธีปลิวไหว กลิ่นกำยานจางหาย ความอบอุ่นในห้องถูกแทนด้วยความเยือกเย็น หลี่เฉินเงยหน้ามองเธอเป็นครั้งสุดท้าย แววตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความกลัว แต่มันสายเกินไปแล้ว องค์หญิงจากอีกโลกหนึ่ง ไม่ได้กลับมาในฐานะเจ้าสาว แต่กลับมาในฐานะผู้ล้างแค้นที่ไม่มีใครหยุดได้ เสียงประตูวังปิดลงช้าๆด้านหลังเธอ ดังกังวานสะท้อนในหัวใจของทุกคน องค์หญิงยืนนิ่งกลางบันไดหินอ่อน สายตาจับจ้องไปยังท้องฟ้าสีเทาหม่น ฝนเริ่มตก ละอองน้ำกระทบพื้นหินเป็นจังหวะ เย็นเฉียบแต่ไม่เท่าใจของเธอในตอนนี้ ภายในห้องพิธี องค์ชายหลี่เฉินยังทรุดตัวอยู่กับพื้น ใบหน้าเขาซีดเผือด เสียงร้องครางเบาๆราวกับคนใกล้ตาย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา เพราะเวทตราประทับยังเรืองแสง แม้แต่นักบวชก็ยังถอยห่าง ทหารที่เคยจงรักภักดี ต่างลังเล ไม่มีใครแน่ใจว่าควรปกป้องเขาหรือปกป้องตัวเอง เสียงลมพัดผ่านยอดเสา กรีดร้องเหมือนคำสาปที่ถูกปล่อยให้ล่องลอย ราชวังที่เคยงดงามบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ข้างนอก เธอก้าวลงบันไดช้า ฮ่าฮะแต่ละก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ความเจ็บปวดความรักความโง่เขลา เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีแม้แต่หยดน้ำตา เพราะน้ำตาทั้งหมดของเธอ ถูกใช้ไปหมดแล้วในคืนที่เขาหักหลัง รถม้ารออยู่ที่หน้าประตูเมือง คนขับหลบสายตาไม่กล้าสบตาเธอ แม้แต่สัตว์เทียมรถยังรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ เธอขึ้นไปนั่งอย่างสง่างาม ประตูรถปิดลง เสียงล้อไม้เริ่มกลิ้งไปบนถนนเปียกฝน ปลายทางของเธอ ไม่ใช่การกลับมาใช้ชีวิตในวังอีกครั้ง แต่คือการเริ่มต้นใหม่ ในฐานะคนที่ไม่มีใครควบคุมได้อีกต่อไป และเบื้องหลัง เสียงกรีดร้องของชายที่เคยเป็นทุกอย่างในชีวิตเธอ ยังคงสะท้อนตามมา เป็นบทเพลงแห่งการล้างแค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด สายฝนยังคงตกไม่หยุด เม็ดฝนกระทบหลังคารถม้าเป็นจังหวะนิ่งเย็น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาแน่วแน่มุ่งมั่นไร้ความลังเล ท้องถนนกรวดเปียกเป็นสีเทาหม่น ผู้คนสองข้างทางหลบฝนใต้ชายคา แต่ไม่มีใครรู้ ว่าภายในรถม้าหรูคันนั้น คือองค์หญิงผู้เคยถูกหักหลัง รถม้าแล่นออกจากเขตวัง ผ่านประตูเมืองเก่าแก่ ทหารยืนเฝ้าเหลือบตามองอย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าหยุดเธอ แม้แต่นายทหารชั้นสูงก็ยังหลบสายตา ข้างในรถม้าเธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นฝนเจือกลิ่นไม้เก่า หวนให้นึกถึงคืนแรกที่ทะลุมิติมาที่นี่ ภาพตัวเองในชุดนักศึกษา ยืนงงอยู่กลางป่าโบราณ เสียงธารน้ำเสียงนกเสียงลมหายใจของโลกอีกใบ ทุกอย่างยังฝังแน่นในความทรงจำ แต่เด็กสาวคนนั้นตายไปแล้ว เหลือเพียงหญิงสาวที่โลกสร้างใหม่ด้วยเปลวเพลิงแห่งการทรยศ เธอค่อยๆลืมตาขึ้น ภายในดวงตาสีน้ำตาลเข้ม มีเพลิงเงียบสงบที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่างที่ขวางทาง รถม้าหยุดลงหน้าศาลเจ้าเก่า หลังคามุงกระเบื้องแตกร้าว ประตูไม้ถูกเถาวัลย์พันจนมิด แต่เธอกลับยิ้มบางๆราวกับกลับบ้าน เธอก้าวลงจากรถม้า ฝนซัดใส่ไหล่เธอ แต่เธอไม่ขยับหนี ปล่อยให้ความเย็นกัดกินร่างกาย ใต้เงาไม้ใหญ่หลังศาลเจ้า หญิงชราผู้หนึ่งนั่งรออยู่ ในตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยเวทเก่าแก่ เจ้ากลับมาแล้ว เสียงเธอสั่นพร่า องค์หญิงพยักหน้า ข้ามีสิ่งที่ต้องทำต่อ การแก้แค้นครั้งนี้ยังไม่จบแค่เขา หญิงชราเอื้อมมือแตะหน้าผากเธอ ภาพเงาของบุคคลอีกมากมายปรากฏในแสงสะท้อน ขุนนางศัตรูเก่าสหายหลอกลวง ทุกคนที่มีส่วนผลักเธอลงนรก ข้าจะมอบพลังสุดท้าย ให้เจ้า แต่จงจำไว้ ผู้ที่มองโลกด้วยความเยือกเย็นย่อมไม่มีวันกลับเป็นคนเดิมอีก เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของเจ้าหญิง แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่ตัดสินใจจะเป็นปีศาจเพื่อจัดการปีศาจด้วยกันเอง แสงสีแดงเรืองขึ้นจากฝ่ามือหญิงชรา เปลวไฟหมุนวนช้าๆกลางอากาศ ก่อนจะรวมตัวเป็นอัครเวทเก่าแก่ ลอยเข้าสู่ร่างของเธออย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น ร่างขององค์หญิงสถานเพียงเล็กน้อย ความร้อนแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก แต่เธอไม่ขยับหนี เธอยอมรับมัน เหมือนยอมรับความมืดที่อยู่ในใจ เสียงในหัวดังขึ้นชัดเจน เสียงของเวทเก่าแก่ เสียงของอดีตผู้ล้างแค้นนับพัน เสียงของความเจ็บปวดที่ไม่เคยถูกเยียวยา จงจำชื่อของพวกมันไว้ หญิงชรากระซิบ ทุกคนที่หัวเราะเยาะเจ้าในวันที่เจ้าล้ม พวกมันจะต้องคุกเข่าต่อหน้าศพของความภาคภูมิใจตัวเอง ดวงตาขององค์หญิงเรืองแสงแผ่วเบา ราวกับเปลวเทียนที่ไม่มีวันดับ เธอหลับตาลงอีกครั้ง ภาพอดีตไหลเข้ามาไม่หยุด เสียงหัวเราะเย้ยหยันของขุนนาง คำพูดเหยียดหยามที่กล่าวในที่ลับ สหายที่เคยกอดเธอแล้วกลับแทงข้างหลัง แม้แต่ราชินีผู้เคยเรียกเธอว่าลูกสาว แต่กลับเป็นคนลงนามรับรองพิธีวางยาพิษ มือของเธอกำแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนเลือดซึม แต่เธอกลับรู้สึกสงบ เพราะความเจ็บคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังเป็นมนุษย์ เมื่อพลังนี้รวมกับเลือดของข้า หญิงชรากล่าว เจ้าจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้ ทั้งของตัวเจ้าและของอาณาจักรนี้ เธอพยักหน้าอย่างแน่วแน่ ไม่เหลือความลังเลอีกแม้แต่น้อย เพราะเธอรู้ดี ว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแออีกต่อไป ภายใต้สายฝนที่โปรยปราย องค์หญิงลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเสื้อคลุมเปียกแนบกับร่าง แต่รัศมีเวทแผ่พุ่งออกมาจนไอน้ำระเหยเป็นไอร้อน หญิงชราถอยหลัง ปล่อยให้เธอก้าวไปข้างหน้าเพียงลำพัง เส้นทางแห่งการล้างแค้นไม่มีผู้ติดตาม มีเพียงเงาและเสียงหัวใจที่ยังเต้นด้วยความทรงจำ เธอหันกลับไปมองศาลเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเดินเข้าสู่เงามืดของป่า เพื่อเริ่มภารกิจใหม่ ภารกิจที่ไม่ใช่แค่การเอาคืน แต่เป็นการทำลายรากเหง้าของความเน่าเฟะในราชสำนักทั้งหมด เสียงฝีเท้าของเธอแทรกผ่านใบไม้ชื้นฝน กลิ่นดินสดใหม่ปนกลิ่นไม้ผุจากต้นเก่าแก่ ท้องฟ้าทึมเทาเหนือศีรษะ แต่ในดวงตาของเธอ มีเพลิงที่สว่างกว่าแสงใดบนโลก ทุกย่างก้าวของเธอหนักแน่น ในมือกำจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือของคนที่เธอเคยเรียกว่าพี่สาว สหายสนิทในวัง ผู้ที่เธอเคยแบ่งขนมแบ่งน้ำตา แต่สุดท้ายก็เป็นคนที่ส่งจดหมายหลอกเธอไปสู่กับดักของหลี่เฉิน เจ้าควรจะหายไปจากที่นี่ซะ องค์ชายไม่เหมาะกับผู้หญิงต่ำต้อยจากโลกอื่น เธอเคยร้องไห้กับถ้อยคำเหล่านั้น แต่ตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปหาเจ้าของมัน ภายในวังหลัง ราชินียังไม่รู้ว่าเวทคำสาปได้เริ่มแผ่ขยาย พระโอรสของนางไม่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้อีก ดวงตาเขาแดงก่ำเส้นเลือดปูดโปนคำสาปไม่ได้ทำให้เขาตาย แต่มันทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพกึ่งตาย องครักษ์ที่เหลืออยู่พยายามหาหมอหลวง แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องร่างที่เต็มไปด้วยไอเวทต้องห้าม ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของโลกมนุษย์อีกต่อไป ราชินีทรุดนั่งกลางโถงวัง มือกำผ้าคลุมแน่นจนสีเลือดหายไปจากนิ้ว เธอกระซิบกับตัวเอง ทำไม นางยังไม่ตาย นางควรตายไปแล้ว ตั้งแต่คืนนั้น แต่เธอไม่รู้ ว่าความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้ง การเห็นชีวิตคนอื่นไร้ค่า คือสิ่งที่จะย้อนกลับมาลงโทษเธอช้าๆ ด้วยมือขององค์หญิงผู้นั้น ในป่า แสงสีฟ้าฉายลอดต้นไม้ เธอหยุดยืนตรงเนินเขา เบื้องหน้าคือคฤหาสน์ลับของขุนนางระดับสูง ที่นั่นมีคนที่เคยลงมติสนับสนุนพิธีวางยาพิษ ที่นั่นมีคนที่เธอเคยเรียกว่าผู้มีพระคุณ แต่คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เธอค่อยๆยกมือ อัครเวทโบราณลอยขึ้นกลางฝ่ามือ ใบหน้าของเธอไม่แสดงความโกรธ ไม่แสดงความเศร้า มีเพียงความนิ่งเย็น เหมือนผืนน้ำที่ลึกเกินจะหยั่งถึง เพราะการล้างแค้นที่แท้จริง ไม่ใช่การทำลายด้วยความคลั่ง แต่คือการทำลายด้วยสติและการรอคอยที่แม่นยำที่สุด เสียงฟ้าร้องเบาๆดังก้องเหนือผืนป่า ลมเย็นหอบไอฝนพัดผ่านเส้นผมเธอ ผืนฟ้าเปิดเล็กน้อย แสงจันทร์เสี้ยวสาดแสงบางเบาลงตรงกลางลาน เธอก้าวเข้าไปใกล้คฤหาสน์ทีละก้าว ผนังหินเก่าแก่ปกคลุมด้วยตะไคร่ หน้าต่างบานใหญ่ส่องแสงอ่อนจากภายใน เงาคนเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านผ้าไหม เสียงหัวเราะคุ้นเคยดังลอดออกมา เสียงนั้นเสียงที่เคยปลอบเธอยามร้องไห้ แต่กลับเป็นเสียงที่ช่วยลงดาบพิพากษาเธอในวันทรยศ เธอยื่นมือแตะบานประตูไม้ เวทสะกดที่เคยปิดผนึกไว้ถูกปลดออกเพียงแค่สัมผัส กลอนหลุดออกจากกันอย่างง่ายดาย ประตูเปิดช้าๆ พร้อมเสียงลั่นเอียดที่แหวกความเงียบของค่ำคืน ภายในห้องโถง มีโต๊ะอาหารหรูหราเต็มไปด้วยจานเงิน ขุนนางห้าคนกำลังนั่งล้อมโต๊ะ หนึ่งในนั้นคือสตรีชุดขาว คนที่เธอเคยเรียกพี่ด้วยความรักแท้จริง หญิงสาวหันมาช้า ฮ่าฮ่าดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นผู้มาเยือน เจ้าเป็นไปไม่ได้ องค์หญิงยืนนิ่งอยู่ใต้เงาโคมไฟ เสื้อคลุมเปียกน้ำฝนแนบลำตัว แต่แสงเวทที่ห่อหุ้มเธอกลับเปล่งประกายอย่างน่าเกรงขาม หรือเจ้าคิดว่าความตายจะหยุดข้าได้ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล แต่กรีดลึกยิ่งกว่าคำด่าใด ฮ่าฮ่าขุนนางอีกสี่คนลุกขึ้นทันที บางคนยื่นมือหาดาบ บางคนกระซิบเรียกองครักษ์ แต่สายเกินไปแล้ว เวทพันธล่องลอยในอากาศ วงแหวนแสงกักพวกเขาไว้รอบโต๊ะ ไม่มีใครขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว หญิงสาวชุดขาวทรุดลงกับพื้น เสียงดังของเครื่องประดับที่กระแทกพื้นดังก้อง ข้าทำไปเพื่อปกป้องเจ้า เธอพยายามพูด แต่คำแก้ตัวกลับไร้น้ำหนัก ไม่เจ้าแค่ปกป้องสถานะตัวเอง องค์หญิงเดินเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวของเธอทำให้แสงรอบห้องสั่นไหว เจ้าทำให้ข้าต้องกลายเป็นปีศาจ งั้นเจ้าต้องได้เห็นว่าปีศาจเช่นข้าจะเอาคืนอย่างไร แสงจากปลายนิ้วเธอสว่างขึ้น อัครเวทหมุนรอบโต๊ะอาหาร บรรยากาศเยือกเย็นลงจนหายใจไม่สะดวก ขุนนางทั้งสีหน้าเผือด หญิงสาวชุดขาวน้ำตาคลอเบ้า แต่ไม่มีใครหนีไปได้ เพราะคืนนี้ เธอมาเพื่อให้พวกเขารู้สึกอย่างที่เธอเคยรู้สึก ไร้ทางหนี ไร้คนช่วย ไร้แม้แต่ศักดิ์ศรีของชีวิตที่เคยภาคภูมิ เสียงลมหายใจในห้องกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังเคลื่อนไหว เธอยืนอยู่กลางแสงเวท เส้นผมเปียกชื้นแนบแก้ม แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยประกายของอำนาจและความเด็ดขาด จงจำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดี เสียงเท้านิ่งราวกับเสียงกระซิบของคืนฝนตก ความกลัวที่เกาะกินหัวใจมันไม่เคยลืม หญิงสาวชุดขาวสั่นเทา มือกำชายกระโปรงแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะเวทมนต์แต่เพราะความจริงในแววตาขององค์หญิง แสงเวทที่ล้อมโต๊ะเริ่มเปลี่ยนสี จากสีฟ้าเยือกเย็นกลายเป็นแดงเรื่อ คล้ายเลือดคล้ายเพลิงคล้ายความแค้นที่สั่งสม หนึ่งในขุนนางพยายามตะโกน เจ้าคิดจะฆ่าพวกเราหรือ แต่คำพูดนั้น สะท้อนกลับมาหาเขาเองราวกับถูกดูดซับด้วยแรงคำสาป องค์หญิงไม่ตอบ เธอยื่นมือไปเบื้องหน้า เวทพันธสะท้อนแสงจนทั้งห้องสว่างวาบ เสียงสะท้อนของคำสาปดังขึ้นรอบโถง ความทรงจำของข้าจะกลายเป็นฝันร้ายของพวกเจ้า ทุกคืนที่หลับตาพวกเจ้าจะเห็นสิ่งที่ข้าผ่านมา ทุกความทรมานจะย้อนกลับมาหาพวกเจ้าเป็นพันเท่า เธอไม่แตะต้องร่างกายพวกเขา ไม่หลั่งแม้หยดเลือด แต่ทุกใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บในจิตใจ ร่างกายสั่นสะท้านเสียงร้องไห้ดังลั่นห้องโถง เวทแห่งการลงทัณฑ์ไม่ใช่การทำลายชีวิต แต่คือการทำลายสติ ให้ผู้ถูกสาปอยู่กับเงาของความผิดตัวเองไปตลอดชีวิต หญิงสาวชุดขาวทรุดลงกับพื้น สองมือปิดหูแน่น เธอกรีดร้องชื่อขององค์หญิง เสียงนั้นเจือด้วยความกลัวและคำขอโทษที่สายเกินไป องค์หญิงหันหลังให้ทุกคน ก้าวเดินช้าๆไปยังประตูใหญ่ของคฤหาสน์ เสียงฝนข้างนอกยังคงโปรยปราย แต่ภายในห้องเหลือเพียงเสียงสะอื้นและคำสาปที่ไม่อาจลบเลือน เมื่อเธอเปิดประตู สายลมพัดเข้ามา พัดเปลวเทียนดับลงทุกดวง ทิ้งเพียงความมืดและเสียงกรีดร้องที่สะท้อนก้องในความเงียบนั้น รุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันสาดผ่านยอดไม้ หมอกจางปกคลุมทุ่งหญ้าสีทอง เสียงนกร้องแผ่วเบาราวกับโลกได้เริ่มต้นใหม่ องค์หญิงยืนอยู่ริมหน้าผา เบื้องหน้าคืออาณาจักรที่เคยหลอกลวงเธอ ที่เคยผลักเธอลงเหวแห่งการทรยศ แต่บัดนี้กลับอยู่ใต้ปลายเท้าของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก อากาศยามเช้าเย็นสดชื่นปราศจากกลิ่นเลือดหรือเวทมนต์ เพราะทุกสิ่งที่ต้องชำระเธอได้ชำระไปแล้ว ไม่ได้ด้วยความโกรธ แต่ด้วยสติ ไม่ได้เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเอง จากหญิงสาวธรรมดาในโลกปัจจุบัน กลายเป็นองค์หญิงในแคว้นลึกลับ จากผู้ถูกหักหลัง กลายเป็นผู้ที่ไม่มีใครหักหลังได้อีก เธอมองฟ้า ยิ้มเบา ฮ่าฮ่าข้าจะไม่เป็นเงาของใครอีกต่อไป คำพูดสุดท้ายแผ่วเบาละลายไปกับสายลม ผ้าคลุมสีขาวสะบัดไปตามแรงลม เธอหันหลัง ก้าวเดินออกจากหน้าผา ไม่ใช่สู่การหลบหนี แต่สู่อนาคตที่เธอเลือกเอง ไม่มีราชบัลลังก์ ไม่มีวังทอง ไม่มีคำว่ารักจอมปลอม หรืออำนาจจอมลวง มีเพียงหญิงคนหนึ่ง ผู้ผ่านความเจ็บปวดและความสูญเสีย แต่ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่เข้มแข็งดังเหล็กกล้า และในโลกใหม่ที่รอเธออยู่ เธอจะไม่ใช่องค์หญิงอีกต่อไป แต่จะเป็นตนเองอย่างแท้จริง